สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ERRERme เราอยู่ในโลกของเกม Lord Nine นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอาวุธทั้งหมดในเกม Lord Nine Infinite Class ที่กำลังจะเปิด Global เร็วๆนี้ อาวุธไหนมีสายการเล่นแบบไหนบ้าง อาวุธไหนเหมาะกับใครบ้าง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูกันครับ เติมเกมที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากคุ้มต้องที่นี่ ที จี เอส เติมเกมช็อปเว็บเติมเกมออนไลน์ รวดเร็วปลอดภัยราคาถูก ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์รองรับทุกเกมฮิต อาทิเช่น อาร์ โอ วี Free Fire Valorant Nightcrow Odin Valhalla Rising Lineage ทู เอ็ม แอดมินตอบไว ไม่ต้องรอคิวนาน มีโปรเด็ดทุกวันเติมง่ายได้ไว ยิ่งเติมยิ่งคุ้ม ราคาพิเศษ ช่องทางการเติมเกม เว็บไซต์เติมเกมช็อป .com LINE แอดเติมเกมช็อปมีแอดด้วยนะ และแฟนเพจ ที จี เอส เติมเกมช็อปรับเติมเกมราคาถูก ที จี เอส เติมง่ายได้ไวราคาสุดคุ้ม เกมเมอร์ตัวจริงต้อง ที จี เอส เติมเกมช็อปเท่านั้นสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ Auto เอ เอฟ เค และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ขอเสนอ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตตัวเองไปแล้ว ตัวละครในเกมเราก็ยังคงฟาร์มอยู่ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าไฟ ยู จี Phone คือคำตอบ ราคาแพ็กเกจเริ่มต้นประมาณวันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่เราแนะนำ เอ็ม วี ไอ พี สเปคสูงใช้ดีรวดเร็ว ลื่นไหล ราคาดี คุณภาพเยี่ยม สนใจดาวน์โหลด ยู จี Phone ใช้โค้ดมีมีมีหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้รับส่วนลดพิเศษทันที ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่า Lord Nine Infinite Class นั้นจะไม่มีระบบคลาสอาชีพและเลเวลของตัวละคร เกมนี้จะใช้เป็นระบบเลเวลอาวุธและเลเวลของสวมใส่เข้ามาแทน ซึ่งทำให้มีอิสระอย่างมากในการเล่นและเลือกอาวุธที่เหมาะสมกับเราจริงๆ การเลือกอาวุธเราสามารถเลือกอาวุธได้สองอัน ซึ่งสามารถใช้และสลับอาวุธได้ทุกเมื่อทำให้การเล่นในแต่ละคอนเทนต์ build เราจะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น เช่น ตอนฟาร์มเราอาจจะใช้ธนูหรือหน้าไม้ เพื่อให้ฟาร์มเร็วและสบายขึ้น แต่ตอน พี วี พี เราอาจจะใช้มีดคู่เพื่อทำ damage ที่รวดเร็วและ debuff ใส่ศัตรูรัวๆ ฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าอาวุธไหนสายอะไร และอาวุธไหนเหมาะกับใคร สายฟรีสายเติมเลือกอาวุธแบบไหน ดาบโล่ แท้งและ ดี พี เอส อาวุธกึ่งแท้งที่เล่นได้เก่งทุกช่วงเกมตั้งแต่ต้นเกมจนถึง end game เนื่องจากมีความสมดุลระหว่างโจมตีและป้องกัน หน้าที่ในทีมคอย tank และ aggro ให้กับทีม และคอย buff เพิ่มพลังป้องกันให้กับทีม สายการเล่น หนึ่ง แท้ง สอง damage สาม cri สี่ ซี ซี เหมาะกับผู้เล่นสายเติม เพราะต้องทำของให้ถึง เพื่อที่จะได้มีประโยชน์ให้กับทีม และต้องทำของสำหรับ damage เพื่อเอาไว้ฟาร์มด้วย ดาบใหญ่ ดี พี เอส ระยะใกล้ อาวุธสาย damage ระยะประชิดที่จะเก่งในช่วงกลางเกมขึ้นไปจนไปถึง end game เพราะช่วงท้ายเกม ดี พี เอส จะพุ่งแรงอย่างมาก หน้าที่ในทีมคอยสร้าง ดี พี เอส ระยะใกล้ เน้น combo และเจาะเกราะสร้างความเสียหายรุนแรงในช่วงสั้นๆ สายการเล่น หนึ่ง ซี ซี สอง damage สาม cri เหมาะกับผู้เล่นสายเติมเพราะต้องทำของให้ถึง ยิ่งถ้าของถึง ดี พี เอส จะสูงมากๆ ถ้าไม่ใช่สายเติมหรือเป็นสายฟรี ดี พี เอส จะไม่จัดจ้านขนาดนั้น มีดคู่ ดี พี เอส ระยะใกล้และ debuff ศัตรู อาวุธขนาดเล็กที่เฉียบคมและรวดเร็ว สร้าง damage ระยะประชิด เก่งตั้งแต่ช่วงต้นเกมจนถึงกลางเกม หน้าที่ในทีมคอยสร้าง ดี พี เอส ระยะใกล้และแปะ debuff ใส่ศัตรูให้อ่อนแอลง เช่นสร้างสถานะเลือดไหล สถานะพิษ หรือลดพลังป้องกันเป็นต้น ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการกำจัดเป้าหมายที่ดีเยี่ยม สายการเล่น หนึ่ง damage สอง cri สาม debuff เหมาะกับผู้เล่นสายฟรีและสายเติมกลางๆ เพราะ ดี พี เอส ไม่ต้องจัดจ้านมาก เนื่องจากมีตัวช่วยอย่าง debuff ที่คอยเสริมให้เรากำจัดเป้าหมายได้ง่ายยิ่งขึ้น โล่ใหญ่ตัวแท้งและ ซี ซี แท้งตัวจริงที่คอยยืนเป็นแนวหน้าให้กับทีมจะเก่งในช่วงกลางเกมไปจนถึง end game หน้าที่ในทีมเป็นตัวแท้งและสาย support รวมถึง buff เกราะและอาโก้ช่วยคุมศัตรูและเพิ่มการป้องกันให้กับทีม สายการเล่น หนึ่ง แท้ง สอง ซี ซี สาม damage สี่ cri เหมาะกับผู้เล่นสายเติมเพราะต้องแทงให้กับเพื่อนๆได้อย่างเต็มที่ถึงจะมีประโยชน์และจะต้องทำของเพิ่ม damage อีกเล็กน้อย แต่สายเติมกลางเติมน้อยก็แอบเล่นได้ เพราะอาวุธนี้มี buff ที่ช่วยให้ถึกขึ้นอย่างมาก และจะเป็นประโยชน์ให้กับทีมอยู่แล้ว ถึงแม้ไม่ต้องเติมเยอะ แต่ในเรื่องของ damage อาจจะลำบากนิดหน่อยในการฟาร์ม คทาหรือไม้เท้า ดี พี เอส เวทมนต์ skill หมู่ อาวุธที่มี skill หมู่หรือ skill เอ โอ อี เยอะที่สุดในเกม จะเป็นสาย ดี พี เอส หรือสาย support ก็ได้ อาวุธนี้จะเก่งในทุกช่วงของเกม ตั้งแต่ต้นเกมจนถึง end game หน้าที่ในทีมคอยทำ ดี พี เอส เวทมนต์และเคลียร์ monster ด้วย skill เอ โอ อี หรือคอย support เพื่อนๆในแนวหลัง คอย buff และคอย heal ให้กับทีม สายการเล่น หนึ่ง damage สอง cri สาม buff และ heal เหมาะกับผู้เล่นสายเติม ถ้าหากเป็นสาย ดี พี เอส เพราะต้องทำของให้ถึงและปิดมอนให้ได้ไวๆ แถมมี skill เอ โอ อี เยอะ ทำให้ดึงมอนเข้าหาตัวได้เยอะ ฉะนั้นควรทำของที่ช่วยให้ยืนมอนได้นานๆด้วย รวมถึงต้องทำเรื่องของ เอ็ม พี ด้วย เพราะเป็นอาวุธที่ใช้ เอ็ม พี เยอะมากๆ หรือถ้าเป็นสาย support ก็ควรต้องทำของทั้ง support และ damage ควบคู่ด้วย กระบอง ดี พี เอส และ support อาวุธที่มีทั้ง ดี พี เอส และ buff เพิ่มความสามารถที่เป็นประโยชน์ในการเล่นจะเก่งในช่วงกลางเกมเป็นต้นไป หน้าที่ในทีมคอยทำ ดี พี เอส และคอย support ช่วยเหลือเพื่อนๆในทีม คอย buff และยืนแนวหน้าให้กับทีมได้ในบางครั้ง สายการเล่น หนึ่ง ซี ซี สอง damage สาม buff เหมาะกับผู้เล่นสายฟรี เติมกลาง เติมน้อย เพราะเป็นอาชีพไฮบริดทั้ง damage และป้องกัน เพราะมี buff ที่เป็นประโยชน์หลายๆ skill และมี skill damage เช่นเดียวกัน เป็นสายกลางที่พึ่งพาตัวเองได้ดี และ สอง อาวุธสุดท้ายสาย damage ระยะไกล ธนู ดี พี เอส ระยะไกล อาวุธสายระยะไกลที่ยืนแนวหลังคอยปิด monster จากระยะไกล จะเก่งในทุกช่วงของเกมตั้งแต่ต้นเกมจนถึง end game หน้าที่ในทีม คอยสร้าง damage และรัว skill จากระยะไกล คอยยืนแนวหลังให้กับทีมและปิดเป้าหมายให้ไวที่สุด สายการเล่น หนึ่ง damage สอง cri สาม ซี ซี เหมาะกับผู้เล่นสายฟรีเติมน้อย เติมกลาง ซึ่งเหมือนกับธนูเกมอื่นๆทั่วไป เพราะจะมี damage เยอะ และสร้าง damage จากระยะไกล แถมมี ซี ซี ที่เป็นตัวช่วยให้เป้าหมายเข้าถึงตัวเราได้ลำบากมากยิ่งขึ้น หน้าไม้ ดี พี เอส ระยะไกล เจาะเกราะ อาวุธสายระยะไกลและยืนแนวหลังเหมือนธนู แต่อาวุธนี้จะเด่นในเรื่องของการทำลายเกราะเป้าหมายมากกว่า จะเก่งในช่วงกลางเกมขึ้นไป หน้าที่ในทีม คอยสร้าง damage จากระยะไกล ยืนแนวหลังให้กับทีม และทำลายเกราะเป้าหมายที่เป็นตัวแท้งหรือบอส สายการเล่น หนึ่ง damage สอง cri สาม ซี ซี เหมาะกับผู้เล่นสายเติม เพราะต้องทำของรีด damage และเจาะเกราะให้เยอะที่สุด และต้องทำของเพื่อให้ยืนได้นานๆ เพราะหน้าไม้เป็นตัวหลักในการกำจัดบอส หรือตัวแท้งฝ่ายตรงข้าม โอเคครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการแนะนำอาวุธและสายการเล่นในเกม Lord Nine Infinite Class เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเลือกอาวุธ ที่จะเล่นในตอนที่เกมเปิดให้บริการ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่รอเล่นเกม Lord Nine Infinite Class อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง ERRERme เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ